ประวัติสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก กองทัพบกได้จัดตั้งสำนักงานประสานการวิจัยและพัฒนาการทางทหารของกองทัพบก สวพทบ ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2515 ตามคำสั่งกองทัพบกที่ 71/2515 ลงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2515 โดยกำหนดให้เป็นส่วนราชการในสำนักงานผู้บังคับบัญชาของกองทัพบกมีหน้าที่เป็นส่วนปฏิบัติการ ประสานงาน เกี่ยวกับการวิจัยและพัฒนาการทางทหารของกองทัพบก และมีหัวหน้าสำนักงานประสานการวิจัย และพัฒนาการทางทหารของกองทัพบก เป็นผู้บังคับบัญชา โดยยังไม่มีอัตราการจัดตั้งหน่วยที่ถาวรในขณะนั้น เมื่องานด้านการวิจัยและพัฒนาการทางทหารของกองทัพบกมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น กองทัพบกจึงให้แยก สวพทบ ออกมาจัดตั้งเป็นหน่วยงานโดยเฉพาะในปีพุทธศักราช 2522 โดยให้บรรจุกำลังพลในอัตราส่วนโครง เฉพาะตำแหน่งหลักและสำคัญเท่านั้น และมีพลตรีประสาทวิมลศิลปิน เป็นหัวหน้าสำนักงานประสานการวิจัยและพัฒนาการทางทหารของกองทัพบกท่านแรก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2523 กองทัพบกอนุมัติให้ใช้อัตราเฉพาะกิจเพื่อพลาง หมายเลข 0100 ส่วนบังคับบัญชาในสำนักผู้บังคับบัญชา ตามคำสั่งกองทัพบกลับเฉพาะที่ 103/23 ลงวันที่ 14 กรกฎาคม 2523 เรื่องการดำเนินการจัดตั้งสำนักงานประสานการวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก ซึ่งเปลี่ยนนามหน่วยจากสำนักงานประสานการวิจัยและพัฒนาการทางทหารของกองทัพบก มาเป็นสำนักงานประสานการวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก โดยมีที่ตั้งหน่วยชั่วคราวอยู่ที่อาคารภายในหอประชุมกองทัพบก ถนนราชสีมา แขวงวชิระ เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ในปีพุทธศักราช 2527 พระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการและกำหนดหน้าที่ของส่วนราชการกองทัพบก กองทัพไทย กระทรวงกลาโหม ฉบับที่ 7 พุทธศักราช 2527 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 6 กันยายน 2527 ให้จัดตั้งและกำหนดหน้าที่ของสำนักงานประสานการวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก เป็นส่วนราชการเพิ่มขึ้นในกองทัพบก โดยให้เป็นหน่วยขึ้นตรงต่อกองทัพบก มีผู้อำนวยการสำนักงานประสานการวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก เป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2531 สวพทบจึงได้รับอนุมัติให้ใช้อัตราเฉพาะกิจหมายเลข 1800 ตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ 12/31 ลงวันที่ 18 มกราคม 2531 โดยกำหนดให้เป็นส่วนราชการขึ้นตรงกองทัพบก มีที่ตั้งถาวร ณ อาคารสำนักงานประสานการวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก ถนนราชสีมา แขวงวชิระ เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร และในปีพุทธศักราช 2552 ตามพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการและกำหนดหน้าที่ของส่วนราชการกองทัพบก กองทัพไทย กระทรวงกลาโหม พุทธศักราช 2552 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2552 แบ่งส่วนราชการโดยเปลี่ยนนามหน่วยจากเดิม สำนักงานประสานการวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก เป็นสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก และให้ใช้อัตราเฉพาะกิจหมายเลข 1800 ฉบับปรับปรุงแทน และในปีพุทธศักราช 2558 สวพทบ ได้ย้ายที่ตั้งหน่วยแห่งใหม่ มาที่อาคารกองการกีฬาสำนักงานสวัสดิการทหารเดิม ซึ่งอยู่ติดกับสโมสรทหารบกวิภาวดี ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงสามเสนใน เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร ตามคำสั่งทบ.ลับเฉพาะที่ 29/58 ลงวันที่ 26 สิงหาคม 2558 จนกระทั่งปัจจุบัน สำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก มีภารกิจและหน้าที่ในการวางแผนอำนวยการ ประสานงาน ควบคุม กำกับการ และดำเนินการเกี่ยวกับการวิจัยและพัฒนาการทางทหาร ทั้งในด้านหลักการและด้านยุทโธปกรณ์ ตามที่กองทัพบกกำหนด ตลอดจนดำเนินการกำหนดและรับรองมาตรฐานยุทโธปกรณ์ภายในกองทัพบก มีการจัดหน่วยโดยแบ่งส่วนราชการออกเป็น 5 ส่วน 1. กองนโยบายและแผน 2. กองการวิจัยและพัฒนา 3. กองมาตรฐานทางทหาร 4. กองสารสนเทศการวิจัย และ 5. แผนกธุรการ อัตรากำลังพลประกอบด้วย นายทหาร นายสิบ ลูกจ้างประจำ และพนักงานราชการ รวมบรรจุจริงจำนวนทั้งสิ้น 70 นาย